อรุณสวัสดิ์ครับ The Lighthouse Family ของเราวันนี้ Comeout กันที่แม่ฮ่องสอนครับ มาอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ท่ามกลางวัฒนธรรม และเติมเต็มความแข็งแกร่งด้วยนวัตกรรมครับ แต่ก่อนที่จะออกเดินทาง เรามาเข้าใจถึงนวัตกรรมที่เข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้กับแม่ฮ่องสอนกันก่อน นั่นก็คือ Smart Grid
Smart Grid คือระบบบริหารจัดการแหล่งผลิตไฟฟ้ากับผู้ใช้ไฟฟ้านะครับให้ทำงานสอดประสานแล้วก็ทดแทนกันได้ เพื่อให้ระบบไฟฟ้าเนี่ยเกิดความมั่นคงและมีเสถียรภาพ
ถ้าพร้อมแล้ว ออกเดินทางกันเลยครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ใน EGAT EV Bus นะครับ ซึ่งถ้าจะมองจากโครงสร้างของแผนของ Smart Grid ทั้งหมดเนี่ย
ครับ
ตัว EV Bus เนี่ยคุณก๊อตเขาอยู่ในแกนไหน
เราจะมีทั้งหมด 4 ยุทธศาสตร์ อันแรกก็คือมี Smart Energy นะครับที่เราไปดูกันก็คือเป็นการสร้างก่อสร้างโซลาร์ฟาร์มนะครับ
อือฮึ
จากนั้นก็มีระบบ Smart Grid หรือ Smart System นะครับที่จะบริหารจัดการพลังงานนะครับ แล้วก็ส่วนของ Smart City นะครับก็คือส่วนที่เรานั่งอยู่นี้ ผมขออนุญาต เล่าให้ฟังแล้วกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ
ดีครับ ยินดีครับ บอย ออกรถได้เลยครับ
รถ EV Bus ของเราเนี่ยจริงๆเราสร้างขึ้นมาเพื่อจะเป็นจุดเชื่อมโยงทางด้านการท่องเที่ยวภายในพื้นที่เมืองผาบ่อง เรามีทั้งหมด 2 คันครับ
ครับผม
ครับทั้ง2คันเป็นขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า 100% นะครับ
ครับ
แล้วก็มีระบบ V2G V2G ก็คือการที่รถของเราเนี่ย ที่ชาร์จไฟฟ้าเนี่ย สามารถส่งกระแสไฟฟ้าคืนเข้ากับระบบเพื่อไปใช้งานในส่วนที่จำเป็นได้ เช่นไฟถนน ไฟส่องสว่างต่างๆ ตามแยก หรือว่าแม้กระทั่งแต่ในส่วนที่เป็นเกี่ยวกับโรงพยาบาลนะครับ อีกอันนึงก็คือสถานีชาร์จ รถที่ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าของภาคประชาชน
ครับ
เป็นแนวคิดว่าถ้าเรามีสถานที่ชาร์จให้กับประชาชน
ครับ
นะครับ เราก็จะเป็นการส่งเสริมให้คนที่ใช้รถไฟฟ้าเนี่ยเข้ามาที่นี่ด้วย เราก็จะมีการติดตั้ง solar rooftop ให้กับหน่วยงานราชการ ในส่วนต่อมาก็คือเรามีการติดตั้ง Smart LED Lighting นะครับ ในกรณีที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆ ในเรื่องเกี่ยวกับภัยพิบัติและทำให้เกิดไฟฟ้าดับ
อือฮึ
เรายังหวังลึกๆอยู่ว่าถนนเนี่ยยังสามารถเป็นที่พึ่งพิงให้กับประชาชนได้อยู่
เมื่อกี้พูดไปทั้งหมด3 smart แล้วโหสุดยอดมากนะ
ครับ
ถ้าขาดอันหนึ่งนะฮะ
ค่ะอันหนึ่งตอนนี้เรากำลังเดินทางไปแล้วครับ
ที่ไหนครับเนี่ย
Smart Learning นะครับ
Smart Learning เมื่อกี้ที่ตอนขึ้นผมแอบสังเกตลายเนี่ยฮะ รถคันนี้มีลายที่สวยมากอะฮะ
ครับ
เป็นดีไซน์จากไหนอะครับ
รถคันนี้ถ้าเกิดถ้าพี่จอนเห็นนะครับเราจะมีทั้งหมด2คันเนาะตามที่ผมบอกไว้แล้วนะครับแต่ละคันเนี่ยเราได้จัดให้มีการประกวด
อ่าฮะ ครับ
ครับให้โอกาสกับทั้งประชาชนทั่วไปแล้วก็น้องๆเด็กๆเยาวชนเข้าประกวดวัตถุประสงค์ของเราที่เราอยากให้ประกวดลวดลายพวกนี้ เราอยากให้รู้ว่ารถที่เราหามาเนี่ยมันไม่ใช่กฟผ.มาทำการโฆษณาหรือประชาสัมพันธ์อะไรนะแต่ว่ามันคือของทุกคนของคนแม่ฮ่องสอนให้เขารู้จักหวงแหนแล้วก็เป็นเจ้าของ
อืม ครับ และส่วนนี้ครับ
อันนี้ก็คือยุทธศาสตร์สุดท้ายของเราครับที่ผมค้างไว้อยู่ศูนย์การเรียนรู้กฟผ.ผาบ่องครับหรือชื่อเป็นภาษาอังกฤษว่า
อืม
EGAT Learning Center ผาบ่อง
ว้าว โอเคครับทำบัตรเรียบร้อยแล้วครับวันนี้เราจะมาดูอะไรกันบ้างครับ
เดี๋ยววันนี้จะพาพี่จอนไปทำกิจกรรมต่างๆมากมายเลยนะคะเดี๋ยวพร้อมหรือยังคะ
ครับ ครับผมพร้อมแล้วครับ
ค่ะงั้นเชิญทางนี้ได้เลยค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะไปสัมผัสบรรยากาศของแม่ฮ่องสอนในยามค่ำคืนกันนะคะ
อ๋อ
ค่ะในโซนนี้ก็จะได้รับชมภาพยนตร์ประกอบโมเดลนะคะ เรื่อง Smart Grid Mission นะคะก็คือเป็นการนำแสงสว่างกลับสู่หมู่บ้านของ Smarty และโมลีนั่นเองค่ะ
โซนที่3ครับมหัศจรรย์ผาบ่องไป
ได้ค่ะ จุดนี้มีชื่อว่ามหัศจรรย์พลังงานสะอาดค่ะ
ครับ
ซึ่งมหัศจรรย์พลังงานสะอาดของชุมชนผาบ่องก็คือโซลาร์เซลล์นั่นเองค่ะเราจะมาทำความรู้จักองค์ประกอบของโซลาร์ฟาร์มผ่านการเล่นเกมที่หน้าจอนี้ได้เลยค่ะ
อืม ได้เลย
ค่ะและที่นี่ก็คือโซนที่ 4 นะคะมีชื่อว่า Smart Grid โครงข่ายไฟฟ้าอัจฉริยะเพื่อพลังงานที่ยั่งยืนนั่นเองค่ะแล้วก็โมเดลที่พี่จอนเห็นข้างหน้านี้นะคะก็คือจะเป็นการจำลองภาคการผลิตไฟฟ้าแล้วก็การใช้ไฟฟ้าของเมืองแม่ฮ่องสอนนั่นเองค่ะ
ครับ SOS ปฏิบัติการ Smart Grid แม่ฮ่องสอนคืออะไรครับเค้ก
จะเป็นเกมบริหารจัดการพลังงานในจังหวัดแม่ฮ่องสอนนั่นเองค่ะ
หัวใจเริ่มหยุดแล้วไม่ดีแล้วเดินอีกทีนึงเอ้ยปิดอันเดินปิดอัน
เดินเครื่องได้เลยใช่ค่ะ เดิน
แม่ฮ่องสอนแย่แล้วครับ และตอนนี้ก็มาอยู่บริเวณที่เป็น DIY Workshop
ใช่ค่ะโดยโซนนี้นะคะเราจะให้เด็กๆมาทำกิจกรรมนะคะยกตัวอย่างเช่นวาดรูประบายสีนะคะแล้วก็ออกแบบนวัตกรรมตามจินตนาการของเด็กๆได้เลยนะคะ
เยี่ยมเลยนะครับ
แล้วก็ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งนะคะเราก็จะมีรถพลังงานแสงอาทิตย์ให้เด็กๆได้ลองเล่นด้วย
ใครก็ตามแต่ที่มาที่นี่ที่สำคัญมาก ได้มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับ Smart Grid แบบที่เดียวจบเลย
ใช่ค่ะ
และใครสนใจจะมาที่นี่ยังไงติดต่อเข้ามาได้ยังไงบ้างครับ
สามารถติดต่อมาที่เพจ Facebook ของเราได้เลยค่ะ มีชื่อว่าศูนย์การเรียนรู้กฟผ.ผาบ่องค่ะ
อย่าลืมแวะมานะครับที่ Learning Center แห่งนี้ วันนี้แม่ฮ่องสอนสำหรับผมได้เปลี่ยนแปลงไปแล้วครับ โดยการรักษาความสมดุลเพื่อให้เกิดความยั่งยืน โดยการบริหารจัดการพลังงานอย่างมีระบบ การใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างคุ้มค่า และการสร้างโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อให้เกิดการท่องเที่ยวสีเขียว ใครที่รับประโยชน์ครับ พี่น้องประชาชนในพื้นที่ไงครับ และที่สำคัญที่สุดก็เพื่อโลกของเราครับ